โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูบ้านแม่มดนะครับ ผมจะพาไปดูบ้านแม่มด พาไปดูบ้านแม่มดนะครับ โดยไม่ต้องลง mod ไม่ลง mod ไม่ลง mod นะครับ ไม่ลง mod แม้แต่นิดเดียว โอเคครับ แบบไม่ลง mod อะไรเลยนะครับ โอเคนะ อันดับแรกทุกคนต้องหารถก่อน เดี๋ยวผมขอเสกรถแล้วกัน เอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมขอเสกรถก่อนนะ พาไปดูบ้านแม่มดแบบไม่ลง mod นะท่านผู้ชม มันจะอยู่แถวๆ นี่ คันนี้นะ อันนี้ก็เป็นรถที่ผมลง mod นะคือ BM นะ โอเค พาไปกันเลย บ้านแม่มดมันก็จะอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม ประมาณตรงนี้อะ ตรงนี้นะท่านผู้ชม เนี่ย ที่ผมเอานี้มันแบบนี้นะ ตรงนี้แหละ ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมอันนี้ให้ดู ตรงนี้เลย อืบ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 ตรงนี้นะ นี่ที่ผมเอาไอแอปบันทึกหน้าจอวงกลมไว้อะ ตรงนั้นแหละท่านผู้ชม ไปเลย นี่ BM สวย โอเคจะไปกันนะ อุ้ย โอเคเดี๋ยวผมขอ อุ้ยโดนชนนะท่านผู้ชม ไม่เป็นไร เราก็เสียไปได้ มันก็จะอยู่แถวๆตรง ทุกคนก็ไปตรงนี้ ทุกคนต้องไป นะ ทุกคนไม่รู้น่าจะเคยเห็นกันนะ มันก็จะอยู่ เดี๋ยวท่านผู้ชมไปทางนี้หน่อยนะ ก็มาตามเลยนะ มา ตามถนนก็ได้นะ แต่ผมต้องแบบไม่ต้องมาตามถนนมันจะมาเจอ เดี๋ยวผมเข้าถนนก่อนโหรถ BM ยักษ์ยักษ์ข้างหน้า แต่ไม่เป็นไรท่านผู้ชม มันจะอยู่ตรงนั้นแหละที่ผม เขาบอกว่าตอนกลางคืนเนี่ย จะมีการแบบอะไรครับ ตอนกลางคืนจะเห็นคนใส่ชุดสีดำนะครับ ตอนกลางคืนจะเห็นคนใส่ชุดสีดำนะครับ ผมเคยเห็นใน YouTube ที่เขาพาไปดูนะ ผมก็เลยมาทำคลิปให้ดูด้วย ตรงนั้นท่านผู้ชม มันน่ากลัวเขาบอกนะ จะเจอตัวสีดำเลยนะครับ ตรงนี้ ท่านผู้ชม ตรงที่ผมบอกนะครับ มันเป็นหมู่บ้านนะ แต่เขาบอกว่าเป็นหมู่บ้านแม่มด หมู่บ้านแม่มดคือหมู่บ้านผีสิงนะท่านผู้ชม ไม่ใช่เป็นหมู่บ้านแม่มดนะ เขาบอกถ้าเห็นแล้ว ถ้าเห็นห้ามเข้าไปใกล้มัน ถ้ามันจะกัดตัวเรานะท่านผู้ชม นี่ก็ถึง โอเค ผมก็จะขออภัยด้วยที่รถมัน มันน่ากลัวนะ แล้วมันจะมีไอ้แถวตรงนั้นนะครับ มันจะมี โอ๊ย เสียงอะไรก็ไม่รู้นะท่านผู้ชม ทุกคน เดี๋ยวทุกคนก็จะเจอ มันก็จะอยู่แถวๆ นี่ เดี๋ยวผมขอเอารถคันนี้ไปก่อนนะท่านผู้ชม ตรงแป๊บนึงนะท่านผู้ชม เมื่อกี้เสียงอะไรก็ไม่รู้ นั่นแหละ ผมแบบไม่ลงมา แล้วมันก็จะมี มันไม่ใช่มีแต่บ้านหมู่บ้านแม่มดนะครับ มันจะมีหลุมสุสานด้วยนะ โอ้ บิ๊ก ผมขอเสกรถเป็นรถคันนี้บ้างดีกว่า ผมได้เสียง เขาบอกมันจะเจอจริงๆ นะ แต่บางครั้งมันก็ไม่เจอนะ ผมเห็นแล้วมันไม่เจอ แต่หมู่บ้านนั้นมันน่ากลัว นี่ถึงแล้วท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นอะไรตรงนั้นไหม นี่แหละ ในที่สุดเราก็ถึงจุดหมายแล้วนะครับ นี่ครับ เห็นหมู่บ้านไหม นี่ อันนี้คือสุสานหลุมศพนะ เนี่ย อันนี้คือสุสาน อันนี้คือสุสานนะ เนี่ย ดูดิ มีกี่คนเนี่ยตายอยู่ สาม สี่ ห้า แล้วนี่แบบมีกางขา แล้วก็มีดอกไม้เอามาถวาย แล้วเราสามารถไปเก็บดอกไม้เพื่อเอามาตีคนเล่นได้ เขาบอกว่าไอ้หมู่บ้านแม่มดน่ะ ของบ้านของแม่มดจะเป็นหลังนี้นะท่านผู้ชม ทุกคนเห็นไอ้ตรงนี้ไหม เออ ไอ้ที่มันมีไอ้นี่ยาวๆ อะ ที่ผมเอากล้องเนี่ย นี่แหละเป็นหมู่บ้านของแม่มด แล้วทุกคน แล้วไม่มีใครมาอาศัยอยู่ที่บ้านนี้อีกเลย เพราะเขากลัวแม่มดมาก เนี่ยบ้านหลังนี้ บอกผมตรงนี้ เนี่ยบ้านหลังนี้แหละ ดูดิ เขาบอกว่าหมู่บ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่แล้ว เพราะเขากลัวแม่มดจะเอาไปทำแบบทำประดิษฐ์ ทำแบบ ทำอะไรก็ไม่รู้อะ เห็นเขาบอกกันนะ น่ากลัวด้วย ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ก็ไปแล้วนะคะ ทุกคนอย่าลืมกด อุ๊ย ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ